อ๋อเขาตอบมาจากพ่อพ่อมาหาดใหญ่วันที่สามสิบ
พี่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 
ใช่
โอ้ยอย่าดึงอย่างนี้
เดี๋ยวเจอกัน ทำอะไรลูก คือบิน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 กระลองวีวีใช่ไหมครับผมอ่านผิดไหม บอกว่าดีใจจังเราอยู่หาดใหญ่
เอาเป็น เอาจะเอา เอาเหรอ พอแล้วเอา เอา เอาไหนคะ เอาไหน
การแต่ว่าสามสิบพฤษภานะ
จะเอาไดโน
เอาไหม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 คะเอาไหมคะเอาก่อนพูดก่อน
เอาลูกเจี๊ยบหน่อย
ซอยวิเวียนเวสต์วูด ก่อนเอาเอา เอาไหมคะหืม
ไปดูจิ้งจกให้ป้านุชได้มายัง ไปดู โอ้โห
หืมคุณหญิงหืม
อ๋อเอาจิ้งมาหน่อยแล้วของหนูก็มีแล้วสร้อย
สร้อยสร้อย มีสร้อย อัญญาเขาอยู่ข้างในเสื้อ
เอาออก
อ่าอ่าอ่านี่ลูกกินไม่ได้ค่ะอันนี้ไข่มุกลูก ไม่ใช่หอยมุก เดี๋ยวจะทำอะไรอ่ะเดี๋ยวจะดูใช่ไหมอ่ะหนูสวัสดีทุกคนก่อนสวัสดีค่ะ วันนี้ไอ อย่าแทะลูกอย่าแทะ
มาบอกป้านุชนะว่ามัน
หนูจะชิมทุกอย่างไม่ได้ไอวากินไม่ได้ลูกไอวาค่ะโอ้ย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  สวัสดีทุกคนก่อนสิลูก
นี่นี่นี่โจร
สวัสดีก่อนสวัสดีก่อนอ่ะ
อ่ะแล้วเขาไม่ไม่เด้งเราหรอลูก
อ่ะพ่อให้ถือพ่อให้ถือสวัสดีครับ
อืมควิกแควกแควก
ครับก่อน สวัสดีค่ะ
อุ้ย
อายทำไม
จับไม่ได้เหรอ
น้องเสียงดังเลย
ฮะ
หืมหวงตัวเหรอ
โอ้โอ้โอ้แย่ไปแล้ว
จะเอาสร้อยปนุษ ชุดไทยมันเข้ากับสร้อยทองมาก
เมื่อวันน้องใส่ของฟันเชง เอาเปิดแล้ว
โอ้โอ้โอ้ระวังลูกระวังครับ
อัญญาอัญญาเอาขานั่งดีๆได้ไหมคะ นั่งดีๆได้ไหมคะปิด
นั่งดีๆหน่อยลูกอัญญา
อัญญาเอาขาออกมาค่ะ
อัญญานั่งดีๆค่ะ
เอาปิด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 
หรือทีพีเนี่ย พี่
เฮ้ย
อัญญานั่งดีๆพี่ทำลายลูก อุ๊รู้สึกเหมือนกับว่าเราจะได้ค่ะ
ปิดแล้ว
ระวังค่ะ
เอาปิดแล้ว
<laughs> คุณอานุชเบนส่งมาเก้าสิบเก้าดวงคุณอุไรเตหนึ่งพันดวงขอบคุณครับ
โอ้อู้
เอา Star Party ขึ้นอยู่นะครับ
อู้ อู้
ถ้าอยากส่งแล้วให้เราส่งตอนนี้
อุ้ย
Star Party แล้วนะขอบคุณนะทุกคน
เอาเป็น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 
นี่นะ
ไม่สงสารน้องเหรอน้องตกเลยน่ะ
<laughs> จะลูกสาว พูดถึงลูกสาวลูกชาย
เอาออกมาลูกจับขึ้น
ไม่
จับเถอะ จับน้องขึ้นเราเนี่ยนะ ขึ้นหน่อย จับพี่เจี๊ยบขึ้นเลย
จับให้หน่อยได้ไหมคะ
จับได้ไหมคะ
จับให้หน่อยได้ไหมคะ
ไม่เอาเหรอ
เพศอะไรกันแน่ นะจับให้หน่อยสิลูก
เอาหน่อยแล้ว
นะอัญญาอัญญา please
โอ้ย
นี่แดนเขาประกาศแล้วนะว่าตกลงเขาได้ เขาได้ลูก
โอ้โอ้โอ้
ไอวานหนูจะชิมทุกอย่างไม่ได้ลูก เป็นอะไรอะเราอะ คุณมากับ ขอบคุณคุณหมูเล็กส่งมาห้าร้อยดวงนะคร
ไหนตบมือัยังไงคะ
บ โอ้โอ้ เป็นอะไรลูก มากกว่าเนาะ
อืม
สร้อยมุกมันไม่เข้าเนาะ เอลิซา one thousand two hundred star today thank you ไหนไอวาไปไหนไอวาจะไปไหนลูก
ไอ้วาจะหนี
ไอวาจะหนีเหรอนี่ปิด ไอวาไปไหน จมูกเอ้ย
หัวตบมือดีใจ
แต่ไม่ดีใจหน่อยจะไปไหน จะไปไหนคะ
ไปไหน
จะไปนั่งดีๆได้ไหมลูกนั่งดีๆได้ไหมคะนั่งได้ไหมคะ
นั่งไม่ได้เหรอ
นั่งดีๆได้ไหมเอาขายื่นโอ้โหดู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 
โอ้โหเจ็บเจ็บ
ดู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  จะไปไหนอัญญายื่นมาดีๆได้ไหมคะ ไอวาสอนน้องหน่อยไอวาไอวาสอนน้องหน่อย นี่ นี่ ไม่อยู่แล้ว ไอวา เห็นแต่หัวเหม่งแล้วไปไหนลูก นี่นี่เอามาพ่อถือให้ มาคือติดป้านุชมากเลยนะ เพราะว่าช่วงนี้นี่คือป้าปุ๊กมาไม่ได้ป้าปุ๊กไม่สบาย โอ้อย่าร้องไห้สิลูก อ่ะ ในนี้มันคุกชัดๆ แต่ช่วงนี้อัญญาเล่นกับพ่อเล่นกับพ่อ แต่แต่อ่ะถือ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 เวียนหัวหน่อยนะทุก ทุกคน
โอ้โอ้โอ้
โอ้ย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 โอ้โหถ่ายถ่ายถ่าย เย้ แหว อ๋อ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  อ๋อเอาเวียน อะไรมา คุณสู้สิวะอีหญิงบอกว่าคิดถึงพิธีพิธีอยู่ข้างนอก
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
นี่นี่นี่ แดนเซอร์มาแล้วแดนเซอร์อ้อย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แดนเซอร์มาแล้วโอ้ย แดนเซอร์หรือเมา ดูชุดดูชุด พ่อไม่นั่งอยู่ริมนี้ละ พ่อไปละ
ต้องไปตรงนู้นตรงกลาง
ชุดน่ารักไหมชุดถ่ายเพียบเลยตอนนี้ พ่อไปละ พ่อไปตรงนี้ละ พี่ดีเสียงอะไร พ่อไปนั่งตรงกลางดีกว่า ได้ไหมคะ ได้ โอ้โห อุ้ยอุ้ยอุ้ย ทุกคนดูบีมออย Channel ตอนใหม่หรือยัง อ่ะพ่อให้พ่อให้คาถาพิเศษ วันนี้เสนอตอนหนึ่งวันของพ่อพ่อกับหมาหมี เนี่ยเนี่ยพ่อให้อันนี้อันนี้อันนี้เอาไหมเอาไหม
อ๋ออันใหม่อันใหม่
เอาใหม่เมียนใหม่เมียนใหม่ไหมป้านุช
อืมเฮ้ย หืม
ไหนรับโทรศัพท์หน่อยรับโทรศัพท์หน่อยค่ะฮัลโหล รับโทรศัพท์หน่อยค่ะ
หนีไม่ได้เลยเนาะ
คุณหมูเล็กส่งมาห้าร้อยดวงขอบคุณนะคะ
จะแย่งไหมพี่พี่น้องกอดได้ไหม
ร้องร้องร้อง อันนี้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  โอ้อยากไปเล่นกับพี่โอ้โอ้ดูหน้าแบบฉงนฉงน ไหนฮัลโหลหน่อยค่ะ ฮัลโหล ทำอะไร คุยกับใคร อัญญาคุยกับใครคะ น้ำพีน้ำพีมาทำอะไรลูก
แอบของนะสิ
ฟังเพลงไหมฟังเพลง ไอ้บ้า
มาใหม่
อ่ะถอดถอดถอดพี่พี่นุชถอดให้เขาหน่อย
มามามา
อ่ะป้านุชถอดให้ป้านุชถอดให้
เดี๋ยวให้น้องเอาขาออก
หืม บอกเอาน้องเอาขาดีๆหน่อย
อ่า
พี่หาอยู่ใช่ไหม
ไม่ใช่พี่เล่นกับไอ้แล้วโรบอท มองตาม
คุณอุไรเตส่งดาวมาหนึ่งพันดวง
นี่ อย่างนี้นะนั่งอย่างนี้นะคะ เอ้า มาบนถอดได้ไหมคะ
พิธี
ฮัลโหลก่อน ฮัลโหลค่ะ
หนูเอานี้มาไว้ทำไมเดี๋ยวพิธีก็หา พิธี ทำอะไรวันนี้มีการบ้านไหมครับ
เอาอย่าเพิ่งถอด
พิธีทำ
อุ้ยอุ้ย
โอ้โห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 โอ้
อุ้ย ไหนแควกแควกอยู่ไหนคะ
ดูกางเกง จุงกระเบนทั้งนั้นนะให้สังเกตเห็นนะ
โอ้สวย เป็ดร้องไงคะ
พี่ชายไปไหนพี่ชายเล่นอยู่ข้างนอก พี่ชายกับน้อง น้องแฝดทั้งสี่จะใส่ชุดสงกรานต์ให้ชมเมื่อไหร่เนี่ยดูสาวไม่ควรเล่นอยู่ด้วยกันแต่ตอนนี้ข้างนอกไม่มีใครไป ไม่มีใครอยู่กัน
ไม่ไม่ไม่
กับน้องไงก็เลยพ่อมาอยู่ไง เป็นช่วงเวลาที่พ่อพ่อต้องอยู่กับสาวๆ
เอาสวย
อ้าวถอดแล้วอุ๊ย สาว ป้านุชจะหนี เจ้าหมูรู้
มาเป็นทำให้ มาคล้องหัวให้ หมู อ่าไม่ได้ไปแล้ว
What's happened?
ไม่กลับไม่กลับไม่ได้ไปแล้ว
คุณอะไรเตส่งมาอีกห้าร้อยดวงเอ๊ะทำไมวันนี้ส่งเยอะจัง
มาเร็วต้องทำให้
อีกหน่อยพ่อฟังหนูไม่รู้เรื่องแล้วนะเนี่ย
มาค่ะ
ยึดนะถ้าหนูอมพ่อยึดนะ โอเคไหม อืม
นี่อย่างเงี้ยไงอัญญาไอ้บ้า
คุยอะไรเนี่ยพ่อฟังไม่รู้เรื่องแล้วนะ เห็นนะ กางเกงพีพีก็เป็น
ต้นมะพร้าว ขอได้ไหมสร้อยอ่ะ อ่าฮะ ได้ไหมคะขอได้ไหมอันเนี้ยขอได้ไหมคะ ได้เหรอ
พ่อขอได้ไหมสร้อยขอสร้อยได้
ให้พ่อพ่อได้ไหม
ได้ไหม แล้วให้ป้านุชได้ไหมให้ป้านุชได้ไหมให้ป้านุชได้
อันนี้
ก็เป็นจุกกระเบนกันนะใช่ไหมจุกกระเบนกันนะฮัลโหล
ถึงจะเป็น
นุชได้ไหม
ได้คะ ได้
แล้วให้ให้พ่อได้ไหมให้พ่อได้ไหมอันนี้ให้พ่อได้ไหม
ได้
อ่ะพ่อทำอะไร หนูโยนเหรอ
อะไรคะ
พ่อขอพ่อขอ
อ่ะให้พ่อ
เอาพ่อขอพ่อขอ
ไม่เอา
อุ้ย
ลิซ่า
ใครใคร ขอ
ไอ้บ้าเขาขอได้ไหมคะ
ขอพ่อขออันนี้ได้ไหมขอได้ไหมขอพ่อขอได้ไหมคะพูดครั้งสุดท้ายนะยาวเข้าปากออกมา มันสกปรกไงค่ะ ขอได้ไหมพ่อขอ
แลกกันนะ อืมเอาแหละ
น้องพีอย่าอม น้องพีพ่อพูดอีกครั้งนะเขาเออเขาจะถอดให้ โอเคโอเคอ่ะถอดให้เขาหน่อยถอดเอาไม่เอาแล้วพ่อไม่เอาพ่อไม่เอา อ่ะมีแล้วครับพ่อให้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 
สวย
อ๋อหนูอยากถอดหนูอยากถอดไม่น่าถามเลยเอาปากไม่เอา
พี่ทีพี่ที
นี่หามา
ไหน
นี่หามาสิ
นี่พ่อพ่อพี่ที พี่ทีครับ
Now.
พ่อพ่อมีอะไร
นี่หามาไหนพูดสิ น้องพีพูด ทำลาย แต่ลูกสาวพูดสินี่หามา
ใส่สร้อยใส่มุก
เจ็บไหมลูก นี่หามาไหนพูดสิ น้องพี พี่ทีมานี่ มามีมามีมามี
มาถ้าจะถอดมาให้ปาจะถอดให้ ถอดไหม
มามีมาเอาน้องพีไปหน่อย น้องพีทำไมต้องเล่นแรงๆอ่ะลูก พี่เอาของเล่นไปกระแทกคนอื่น ไม่เล่นแบบนี้ลูก
เอออย่าอย่าอย่าไปใกล้
อะไร
พี่ครับ นั่นนะออกหมดเลย
อะไรเนี่ย
เห็นนี่ป่ะสร้อยนะ
เห็นสร้อยละ
อ้าว ยังไม่ถึงคิวเลย แหม ปิ้ง ปิ้ง
จัดการ คุมประพฤติสิ คุมประพฤติ
เอ้าทำไมอ่ะ
ให้เขาออกไปปะ
โอ้อะไรอ่ะ อ้าวร้องหมดเลยทีนี้ ปิ้งไกลๆ มาปนุใส่ให้
เขาบอกว่าดูแล้วดู บีมออย Channel ตอนใหม่ใช่ไหมกิจกรรมเยอะมากเลยใช่ไหม ให้เขาออกไป
เอาออกออกอะไรให้อุ้มด้วย
มาคุยกับใคร
เงียบไหมคะเงียบแล้วนะโอเคเงียบแล้วนะ กดกด เออ
วุ่นวายจังเลย
ยืนเฉยๆเงียบก่อน เออ
<laughs> พี่ฟ้าไปไหนพี่ฟ้า พี่ฟ้าไปกินข้าวไง
เฮ้ยไม่ไม่ดีดิเดี๋ยวไม้ตรงนี้มันทิ่ม
บายบายลูก ไป พี่ทีไม่ได้แบบนี้ลูกข้อพัง
เดี๋ยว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 
พ่อคุมไม่อยู่ละ อ่ะ คุณทิพย์สุดาส่งมาสิบดวง
โอ้ยไปไหนไม่ได้เลยเนาะ
ต่อจิ๊กซอว์กับพ่อหน่อย
ดูนู่น อ๋อ อืม ทำไมอ่ะ
คุณทิพย์พนิษฐ์โอ้ยปวดหัว
เงียบด้วยนะคะ อัญญาต้องเงียบก่อนนะครับ
ตาส่งมาเก้าสิบเก้าดวงเป็นไรนี่เขาติดปนุษมากเลยนะ นั่งนั่งลง แปลจิ๊กซอว์มาต่อไหม เอาจิ๊กซอว์มาต่อป่ะ
ไปไหนไม่อมไม่อมโอเคไหม โอเคไหมเงียบก่อน
พ่อพ่ออะไรให้นายกว่าป้าปุ๊กเลยนะคะโอ้โหไม่ไหว
โนโน โนโนค่ะ
ไอ้บ้าเอามานี่เอามานี่ค่ะ
ไม่อมโอเค
จริงอ่ะดูสิ
ฮึบฮึบ
น้องพี โนโน ไม่อมลูกพ่อยึดนะไม่งั้นพ่อยึดนะ พ่อยึดนะ